วันนี้เป็นตอนที่ สาม ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ กับการคงรูปร่างคงน้ำหนักด้วยสารอาหารในผักผลไม้ที่หลากหลายชนิด สารอาหารในผักผลไม้ก็อย่างเช่น วิตามิน เกลือแร่ ไฟโตนิวเทรียนต์ ช่วยคงน้ำหนักให้เราได้อย่างไร มาดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่นวันนี้มาทำความรู้จักกับไฟโตนิวเทรียนต์ห้าสีก่อนค่ะ สีแรกเลยคือสีม่วง มีสารแอนโทไซยานิน ช่วยเพิ่มการเผาผลาญ ลดการอักเสบ ควบคุมน้ำตาลในเลือด แล้วก็ป้องกันการสะสมไขมันใหม่ ปรับสุขภาพลำไส้ให้ด้วยค่ะ สอง สีแดง มีสารไลโคปีน กระตุ้นการเผาผลาญ ลดการสะสมไขมัน ลดอักเสบที่เกี่ยวกับโรคอ้วน สาม สีส้มค่ะ มีสารเบต้าแคโรทีน กระตุ้นการเผาผลาญไขมัน ลดการอักเสบเซลล์ไขมัน ควบคุมน้ำตาลในเลือด ช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานค่ะ สี่ สีเขียว ไอโซฟลาโวนค่ะ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน ลดการอักเสบ ควบคุมน้ำตาล ช่วยระบบเผาผลาญ และ ห้า ค่ะ ตัวสุดท้ายเลยสีขาว มีสารควอซิตินค่ะ กระตุ้นเผาผลาญลดการอักเสบเซลล์ไขมัน แล้วก็ควบคุมน้ำตาลในเลือด ป้องกันการสะสมไขมันใหม่ซะด้วยนะคะแถมให้อีกหน่อยนะคะว่าใยอาหารหรือที่เราเรียกว่าไฟเบอร์นั่นเองนะคะ ช่วยเพิ่มความอิ่มค่ะ แล้วก็ยังควบคุมฮอร์โมนความหิวด้วย ลดการดูดซึมไขมันและน้ำตาลแถมยังเป็นอาหารจุลินทรีย์ดี ที่ช่วยเผาผลาญไขมัน และปรับสมดุลลำไส้ โอ้โห ประโยชน์มากมายเหลือเกินเลยนะคะ ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วต้องจัดแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้กับป้านัทได้ในตอนต่อไปค่ะ